สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอก นี่นะคะเราก็เก็บกองมัน ไว้ที่เรียบร้อยแล้วตรงนี้นะคะ เดี๋ยวรอบบ่ายก็จะไปเก็บฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งตรง สวนไผ่นู่นค่ะ อันนี้คุณแม่ตัดหัวละ ตัดไว้รอ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะได้เก็บขึ้นรถนะคะ เดี๋ยวเก็บอีก นี่นะคะสี่แสบ อันนี้ มีเงิน มีทอง โอ้โห หมูเด้ง หมูเด้งนะคะ นอนเนี่ย สบายเลย แก้เสื้อให้แล้วรู้สึกว่าเพื่อนจะร้อนเนาะ นอนอยู่ตรงร่มมะขามนี่เด้อ นี่นะคะ อีกตัว โอ้โห ยึดหมวกคุณแม่ไปแล้ว นี่ก็หมวกน้องอัน หลับสบายเลย เดี๋ยวเข้าไปทำกับข้าว กินก่อนนะคะ ข้าวเที่ยงจะเป็นรอบบ่ายแทนละ ส่วนสามสาวนู่นนะคะพ่อนิ่มพาไปกินหญ้าตรงนู้นนะคะ ตรงขอบนานู่นแหละ เดินทั้งวันแหละวันนี้ปล่อยนะคะ ปล่อยให้เดินกินตามอัธยาศัยบุฟเฟ่นะคะ เอาจนเขาเข้าเองแต่ละวัน นี่นะคะ ตรงนี้ก็ เปิดสปริงเกอร์ไว้ใส่ผักสวนครัวอยู่นะคะ นี่ โอ้โห เปียกแล้ว เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนแล้วค่ะ เปลี่ยนสปริงเกอร์เปลี่ยนทางละ นี่นะคะ โอ้โห ชุ่มฉ่ำมากเลยค่ะ ดูต้นมะเขือนะคะนี่ โอ้โห งามมาก นี่ พริกมะเขือ เดี๋ยวก็ได้กินแล้วค่ะ นี่ เดี๋ยวคุณแม่จะเปลี่ยนใส่ฝั่งนี้บ้างนะคะ นี่ นี่ ตรงนี้ เดี๋ยวไปปิดวาล์วแล้วก็จะเปิดฝั่งนี้แทนนะคะ อันนี้เป็นพริกเกลือนะคะ น่าจะมากกว่า20รวมหมดนี่นะคะ ยังไม่ได้ปลูกหมด เดี๋ยวเย็นๆก็จะ เฉาะพวกหญ้าหนามเนี่ยค่ะ ลงไปในสระแล้วก็ จัดการทำความสะอาดให้เรียบร้อย เดี๋ยวตรงขอบเนี่ยจะเอาตะไคร้นะคะ มาปลูก สุดแนวเลย นี่แหละเดี๋ยวคุณแม่ไปเปิดน้ำก่อน ปิดวาล์วตรงนั้นแล้วก็มาเปิดตรงนี้ นี่ตรง วันก่อนก็ทำความสะอาดตรงนี้นะคะเสร็จเรียบร้อย โอ้ดอกไม้สวยมากเฟื่องฟ้า บางทีสามสาวก็มากินนะคะนี่ ดอกสวยๆเลยอ่อนๆนี่ยิ่งชอบ คุณแม่ก็เอาใส่กระบะปูนไว้นะคะนี่ น้ำเผื่อจะตักนะคะไปรถแต่เช้าก็ตักเอาตรงนี้เลย อันนี้เป็นวาล์วฝั่งนี้นะคะปิด เดี๋ยวปิดวาล์วก่อน ตึ๊ก นี่ปิดตรงนี้แล้วก็จะไปเปิดข้างหลัง อยู่ตรงหลังกระท่อมนี่ก็มีวาล์วอีกหนึ่งวาล์วนะคะตรงนี้ ระบบน้ำเดิมของเราที่ทำไว้นานแล้วค่ะ นี่เดี๋ยวคุณแม่ก็จะเปิดตรงนี้แหละ โอ้โห ดูเสียงน้ำนะคะนี่ นี่นะคะโอ้โหสุดแรงมากเลย โอ้ยงามแท้นี่ เมื่อวานนี้ก็สามสาวมากินนี่แหละค่ะ <laughs> สีแดงแรงฤทธิ์ นี่พุ่งมาจนถึงนี่เลยนะคะ ตัดแล้วค่ะมะพร้าวเมื่อเช้านี้ตัด กิ่งที่มันแห้งออกนะคะนี่โอ้โหสุดยอด เดี๋ยวคุณแม่จะเปิดสายนี้อีกนะคะเพิ่มเติม นี่เป็นสายนี้ เดี๋ยวจะเปิดสายนี้อ้อมไป นู่นนะคะฝั่งมะพร้าวด้วยเราก็ต้องเดินไป ด้านหน้านะคะอันนี้เป็นดอกแล้ว มะม่วงเดี๋ยวจะให้น้ำบ่อยๆ จะให้ลูกมันจับนะคะนี่ไง ดอกมะม่วง เดี๋ยวคุณแม่ก็จะเดินออกมาข้างนอกก่อน เดี๋ยวก็จะไปเปิดวาล์วนะคะอันนี้มะพร้าว เดี๋ยวเราก็จะเปิดไว้สัก30 นาทีนะคะ ถ้าเปิดนานไม่ได้เดี๋ยวน้ำมันล้น มันเยอะ มันขัง ก็ยังสวยอยู่นะคะมะพร้าว ก็จะอยู่มุมนี้นะคะอีกวาล์วหนึ่ง นี่ น่าจะอยู่มุมนี้แหละ นี่ ใบตองกล้วยนี่ นี่นะคะอีกหนึ่งวาล์ว เปิดแล้วค่ะ เดี๋ยวรอดูนะคะน้ำมันจะวนมาทางนี้แหละ เดี๋ยวก็พุ่งไป ออกแล้วเริ่มแล้วได้ยินเสียงแล้ว เดี๋ยวก็ไล่ลงมาทางนี้แหละ เพราะว่าท่อน้ำของเราอยู่ด้านล่างนะคะ แต่มันจะไปด้านบนก่อนนะคะ ไม่รู้ออกหรือยัง ตันไหม ได้ยินแต่เสียง กำลังเริ่มนะคะกำลังเริ่มออก นี่นะคะมาแล้ว นี่ กำลังพุ่งน้ำกำลังไหลไปตามท่อนะคะแต่มันยัง ไปไม่เต็มท่อก็ยังไม่พุ่งเท่าไหร่ นี่ อันนี้เราจะเจาะกี่รูก็ได้นะคะขึ้นอยู่กับ ว่าต้นไม้จะอยู่มุมไหน เดี๋ยวก็ให้พ่อนิ่มมาเจาะอีกฝั่งนี้ก็ได้ค่ะนี่ นี่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่มันก็จะพุ่งแบบนี้แหละแต่มันก็ชุ่มนะคะ ชุ่มนานด้วย พุ่งแล้วโอ้มาแล้วค่ะสามสาววนไปวนมา นี่อันนี้ก็จะพุ่งใส่พวก ใบไม้ใบหญ้า พุ่งใส่หญ้านี่ก็สามสาวก็มาเก็บกินทุกวันค่ะ FC มาเล่มนะคะอันนี้ฟางก็จะชุ่มนานหน่อย นี่นะคะ ชุ่มฉ่ำเปิดไว้นานๆเลยก็ได้ค่ะ นู่นนะคะสามสาวก็จะวนแล้วล่ะ สงสัยอยากจะพักแล้วมั้งนี่ นี่นะคะ มาเข้าคอกแล้วสามสาวมาพักแล้ว เดี๋ยวก็เปิดตรงนี้นะคะ30 นาทีเดี๋ยวก็จะไปเปิดด้านหน้า เพื่อที่จะรดไอ้ ไม้ดัดต่างๆนะคะนี่ อุ้ยงามขนาดเลย อันนี้เอาไอ้ ถ่านนะคะที่เราเผาแล้วมันเศษนะคะเอาใส่แล้วงามจะแซงเพื่อนนะแต่ก่อนยังเด็กน้อยๆอยู่ค่ะต้นนี้นะแต่สองต้นนี้ใส่ไอ้ถ่านนะคะนี่ขี้ถ่านที่เราเผาแล้วโอ้โหมันงามมากเลยนะนี่ กับต้นนี้นี่สมบูรณ์มากเลย นี่ไงอันที่ดำๆนี่ค่ะแต่ก่อนเล็กมากค่ะ FC นี่ไง ดำๆแบบนี้แหละเอาใส่แล้วมันงาม นี่ มองไปมะพร้าวนะคะนี่ เห็นพ่อนิ่มบอกว่า ไปขุดหน่อไม้มาเพื่อนไปสวนไผ่นะคะสับมาสองหน่อเดี๋ยวไปดูก่อนว่าเพื่อนเอาไว้ไหน เดี๋ยวไปดูกันนะคะ นี่นะคะ FC โอ้โห หน่อบักใหญ่เลยนี่จะแกง สองหน่อก็เต็มหม้อพอดีแต่จะต้มไว้อยู่ เก็บใบยะนางมาพร้อมบ่ หน่อไม้อันนี้เป็นหน่อไม้กิมซุงนะคะ FC มีอยู่2กอที่สวนไผ่น่ะ โอ้ยรดน้ำมันเลยออกเนาะ แต่ไม่ได้รดแบบเต็มที่ค่ะถ้าเต็มที่แบบโอ้ เดี๋ยวเอามันอะไรออกก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปรดดู นี่ค่ะป๊อด หน่อหนึ่งเบ้อเร่อเลยค่ะนี่ ว้าย แกงสเต็มหม้อเลยล่ะค่ะนี่ เดี๋ยวคุณแม่ต้มไว้ก่อน นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้ค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ